Save the Children คือองค์การที่ทำงานช่วยเหลือเด็กแห่งแรกในโลก โดยเริ่มก่อตั้งขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง และได้ร่วมพัฒนาร่างแรกของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ปัจจุบันองค์การช่วยเหลือเด็กทำงานใน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประเทศ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กทั่วโลก เราทำทุกวิถีทางในทุกๆวัน ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก เพื่อดูแลให้เด็กทุกคนได้มีสิทธิ์เริ่มต้นชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีโอกาสในการเรียนรู้ และได้รับการคุ้มครองจากภัยอันตราย หากเมื่อใดก็ตามที่เกิดภาวะวิกฤต พวกเราพร้อมจะตอบสนองต่อความช่วยเหลือในทันที เพราะเราเชื่อว่าเด็กทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้นชีวิตที่ดี มีโอกาสในการเรียนรู้และมีความปลอดภัย เราเริ่มทำงานในประเทศไทยครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยส่งทีมพยาบาลและผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษยธรรมในภาวะวิกฤต มาให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์ ช่วยชีวิตในค่ายผู้ลี้ภัยในจังหวัดสระแก้ว ช่วงวิกฤตผู้ลี้ภัยเขมร และเริ่มโครงการแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในช่วง สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เราได้ทำงานเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนสำหรับเด็กในประเทศไทยและทั่วทั้งลุ่มแม่น้ำโขง และในปีนี้ Save the Children ได้จดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิในประเทศไทย โดยใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่า มูลนิธิช่วยเหลือเด็กประเทศไทย มูลนิธิทำงานเพื่อช่วยเหลือเด็กกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากความไม่เท่าเทียม และการเลือกปฏิบัติ อันได้แก่ เด็กผู้ลี้ภัย เด็กข้ามชาติ เด็กที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้ง เด็กที่ถูกแสวงหาผลประโยชน์ด้านต่างๆ เด็กชนกลุ่มน้อย เด็กที่ไม่ได้เรียนหนังสือ เด็กพิการ เด็กยากจนและเด็กข้างถนนในเมือง ในปัจจุบันมูลนิธิปฏิบัติงานใน สิบสอง จังหวัด และมีสำนักงานในกรุงเทพ ปัตตานี และอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เราทำงานเพื่อช่วยเหลือเด็กในด้านการศึกษา การคุ้มครองเด็ก การพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของเด็ก ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเมื่อเกิดภัยพิบัติและความขัดแย้ง และการสนับสนุนด้านสิทธิเด็ก งานด้านการศึกษา เราได้ให้การสนับสนุนเด็กชายขอบ และเด็กกลุ่มที่เปราะบางที่สุด ด้วยการช่วยให้พวกเขาได้เข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพ เราได้ทำงานร่วมกับครู และผู้นำด้านการศึกษาเพื่อให้แน่ใจว่าเด็กๆ จะเรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และได้รับการคุ้มครอง งานด้านการคุ้มครองเด็ก เราทำงานเพื่อปกป้องเด็กจากการล่วงละเมิด การละเลย การแสวงประโยชน์ และความรุนแรงโดยกำหนดเป้าหมายไปที่เด็กที่มีความเสี่ยง และพัฒนาความรู้ ทักษะ และทรัพยากรของผู้ดำเนินการคุ้มครองเด็กในทุกสภาพแวดล้อม งานด้านการพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของเด็ก เราสร้างเสริมเส้นทางประกอบอาชีพที่เหมาะสมแก่กลุ่มเยาวชนเป้าหมาย เช่น ผู้ที่ออกจากโรงเรียน หรือตกงานเนื่องจากผลกระทบการระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อสามารถเข้าถึงการจ้างงานที่ดีในอนาคต งานด้านสิทธิเด็ก เราส่งเสริมให้เด็กในประเทศไทยสามารถใช้สิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมืองของตนได้อย่างปลอดภัย โดยปราศจากการถูกเลือกปฏิบัติและความกลัวจากการถูกคุกคาม งานด้านการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เราเร่งดำเนินความช่วยเหลือแก่เด็กและชุมชนอย่างทันที เมื่อมีภัยพิบัติทางธรรมชาติ และภัยพิบัติที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยให้การคุ้มครองเด็กในสถานการณ์ฉุกเฉิน ให้เด็กได้เข้าถึงการศึกษาที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ หลังจากภัยพิบัติ รวมถึงฟื้นฟูชุมชนของเด็กที่ได้รับผลกระทบให้กลับมาปกติได้เร็วที่สุด เราเชื่อว่าด้วยการทำงานร่วมกับหน่วยงานเพื่อเด็กและหน่วยงานด้านสิทธิเด็กที่หลากหลาย เราจะสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนมากขึ้นสำหรับเด็กๆในประเทศไทย เราจึงมีเครือข่ายพันธมิตรของเรา ซึ่งประกอบด้วย องค์กรภาคประชาสังคม มากกว่า สี่สิบ องค์กร และองค์กรเอกชนทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ กลุ่มและเครือข่ายเยาวชน หน่วยงานภาครัฐ สถาบันวิจัยและมหาวิทยาลัย ตลอดจนหน่วยงานของสหประชาชาติ ภารกิจของเราคือการสร้างแรงบันดาลใจในการทำให้ทุกคนช่วยกันเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กๆไปในทางที่ดีขึ้น อย่างทันทีและยั่งยืน โดยในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราได้วางเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ไว้ดังนี้ หนึ่ง ด้านการศึกษา เป้าหมายของเราคือเด็กที่เคลื่อนย้ายถิ่นฐาน เด็กอพยพ ผู้ลี้ภัย และเด็กที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้ง จะต้องมีความพร้อมในการเรียน และเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพและเสมอภาค ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย คิดบวก และปราศจากความรุนแรง สอง การคุ้มครองเด็ก เป้าหมายของเราคือการที่เด็กที่เผชิญกับความไม่เท่าเทียม และการถูกเลือกปฏิบัติ จะได้รับความช่วยเหลือและการคุ้มครองอย่างเหมาะสม ผ่านการให้ความรู้ ปรับปรุงทักษะและทัศนคติ ของผู้มีบทบาทในการคุ้มครองเด็ก รวมถึงผู้ปกครองและครู สาม การพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของเด็ก เป้าหมายของเราคือการให้เยาวชนที่เผชิญกับความเหลื่อมล้ำและการถูกเลือกปฏิบัติมากที่สุด ได้มีโอกาสและทางเลือกในการเข้าถึงงานที่มีคุณค่าได้ สี่ งานด้านสิทธิเด็กที่คำนึงถึงความเสมอภาค เป้าหมายของเราคือการส่งเสริมศักยภาพให้เด็กทุกคน สามารถใช้สิทธิพลเมืองและเสรีภาพของตนได้อย่างปลอดภัย โดยปราศจากการเลือกปฏิบัติและความกลัว ห้า การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติและการรับมือกับเหตุฉุกเฉิน เป้าหมายของเราคือเด็กและชุมชนของพวกเขาจะต้องได้รับความช่วยเหลือที่ทันท่วงที และฟื้นตัวจากผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดจากสภาพอากาศ และจากน้ำมือมนุษย์ทั้งแบบฉับพลันและแบบต่อเนื่องยาวนาน ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างโลกที่เราเชื่อว่าเด็กทุกคนควรที่จะได้มีอนาคตที่ดี เรารู้ว่าคุณก็เชื่ออย่างนั้นเช่นกัน เพราะเราคือมูลนิธิช่วยเหลือเด็กประเทศไทย